โอเคพร้อมนะครับ
ต้องขอบคุณตัวเองเลยนะครับที่วันนั้นเนี่ยตัดสินใจซื้อความคุ้มครองสุขภาพของเมืองไทยประกันชีวิตไว้เลยมีรอยยิ้มได้ถึงทุกวันนี้เลยครับจากประสบการณ์ป่วยหนักในครั้งนั้นครับทำให้รู้เลยว่าความคุ้มครองสุขภาพที่ดีเนี่ยช่วยแบ่งเบาค่ารักษาพยาบาลของเราได้จริงๆครับและวันนี้ครับกับบทบาทใหม่ของผมครับที่ผมจะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นเพื่อครอบครัวที่ผมรักครับ สวัสดีครับผมแจ็คไรเดอร์นะครับเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าผมจากการเป็นคนเบื้องหน้าทั้งนักแสดงทั้งพิธีกรนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วในการทำงานของผมเนี่ยผมเป็นเบื้องหน้าและตัวหลักให้กับคนเบื้องหลังที่ทำงานกับผมเนี่ยอีกหลากหลายชีวิตเลยและยิ่งกับบทบาทใหม่ในปัจจุบันนี้ที่เป็นบทบาทของคุณพ่อให้กับน้องจาเลนนะครับยิ่งทำให้แจ็คเองเนี่ยต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดียิ่งขึ้นครับเพราะถ้าหากเจ็บป่วยขึ้นมากระทบกับเงินเก็บของครอบครัวแน่นอนครับยิ่งในสถานการณ์ตอนนี้นะครับมีโรคใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมายค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับการมีตัวช่วยในการดูแลค่าใช้จ่ายแบ่งเบาภาระได้มันก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ การเป็นคุณพ่อสิครับการที่ผมมีลูกมาเติมเต็มฟีลลิ่งครอบครัวเนี่ยมันทำให้ผมต้องยิ่งโฟกัสที่ครอบครัวของผมมากยิ่งขึ้นครับทำให้ผมเนี่ยอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อที่ได้เห็นพัฒนาการการเจริญเติบโตความน่ารักของเขาไปพร้อมๆกับการเติบโตของผมด้วยเพราะฉะนั้นตอบง่ายที่สุดเลยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมตอนนี้ก็คือบทบาทของความเป็นพ่อและครอบครัวของผม ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนครับว่าถ้าย้อนกลับไปที่เราป่วยหนักในวันนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนานหลายเดือนครับทำให้เรารู้เลยว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้จริงๆแล้ววันนั้นถ้าผมไม่ตัดสินใจซื้อความคุ้มครองสุขภาพเอาไว้นะครับก็ไม่รู้ว่าวันนั้นจะจ่ายไหวไหมมาถึงวินาทีนี้นะครับบอกเลยว่ารู้สึกขอบคุณตัวเองมากๆที่วันนั้นตัดสินใจซื้อความคุ้มครองสุขภาพเหมาจ่ายของเมืองไทยประกันชีวิตไว้เพราะสามารถช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายช่วยผมไว้ได้มากจริงๆครับ ต้องบอกว่าประทับใจมากจนไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับเพราะว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาพอมีคนถามผมก็จะเล่าถึงความประทับใจเรื่องที่ผมสามารถที่จะแบ่งเบาค่ารักษาพยาบาลที่หนักหน่วงในวันนั้นได้แจ็คแนะนำเลยนะครับความคุ้มครองสุขภาพของเมืองไทยประกันชีวิตเขาออกแบบมาให้เหมาะกับทุกช่วงชีวิตและก็ไลฟ์สไตล์ของคนทุกเพศทุกวัยครับเราอยากได้แบบไหนเราเลือกได้เลยครับ จริงๆนะ
พี่แจ๊คครับขอสามคำให้กับความประทับใจครั้งนี้หน่อยครับ
สามคำนะครับคุ้มครองครอบคลุมมั่นใจเลือกความคุ้มครองสุขภาพเหมาจ่ายเลือกเมืองไทยประกันชีวิตจึงมากมันตาสมากครับคุณ